สละโสดแล้ว เบนซ์ ปุณยาพรควงแก๊ปวิทนาถทายาทโรงแรมดังวิวาหวาน คลิป สละโสดแล้วเรียบร้อยจ้า สำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ ปุณยาพร พูนพิพัฒน์ที่ควงนักธุรกิจหนุ่มทายาทโรงแรมรอยัลคลิฟ แก๊ปวิทนาถวัฒนกุลเข้าพิธีมงคลสมรสไปเมื่อช่วงเช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาณโรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยาจังหวัดชลบุรี สำหรับบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นโดยเป็นการจัดงานแบบพิธีไทยมีการแห่ขันหมากกั้นประตูเงินประตูทองที่แต่ละด่านกว่าจะผ่านไปได้ก็ไม่ง่าย แต่เจ้าบ่าวก็ทำเต็มที่เพื่อไปหาเจ้าสาวที่รออยู่ด้านใน จากนั้นเป็นพิธีสวมแหวนทันทีที่เจ้าสาวก้มกราบเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็ดูดีอกดีใจสุดๆ ซึ่งภายในงานมีทั้งคนในครอบครัว ตลอดจนคนในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย อาทิเนยโชติกา แม็กกี้อาภา กระแตสุภักษร ฝ้ายนิชานัน เอมสาธิดา และอื่นๆมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย โดยก่อนหน้านี้เบนซ์ ปุณยาพรและแก๊ปวิทนาถเข้ารับพระราชทานน้ำสังสมรสพระราชทานไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาและในส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสของเบนซ์แก๊ปจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ วันที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ โรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยาจังหวัดชลบุรีบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะปุณยาพรเกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2528 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อสมพร ภูลพิเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแสงทอง และมารดาชื่อละอศรีภูลพิพัฒน์เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย และเบนเองเคยดูแลเรื่องการบริหารจัดการ เสนอหลักสูตรการสอนและที่สำคัญเป็นคนออกแบบชุดนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ ปุณยาพรเล่าเรียนระดับอนุบาลศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลลูกรักระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและระดับปริญญาโทมหาบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยศรีปทุมรุ่นเดียวกับธัญสินีพรหมสุดส้มเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2555 ในขณะนี้นอกจากงานการแสดงเบนก็ยังมีการธุรกิจส่วนตัวกับกิจการผลิตรองเท้าส้นสูงเบวิล ซึ่งกิจการกำลังไปได้สวยจำหน่ายทางโซเชียลเน็ตเวิร์กและอีกหนึ่งธุรกิจคือกุ้งเผาแอทโฮมจัดส่งถึงที่ ด้านชีวิตส่วนตัวเบนซ์ ปุณยาพรสมรสกับแก๊ปวิทนาถวัฒนกุลแฟนหนุ่มนักธุรกิจเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยา แก๊ปวิทนาถวัฒนกุลเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารรอยัลคลิฟ โฮเทลกรุ๊ปทายาทรุ่นที่2ของโรงแรม5ดาวชื่อดังแห่งเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรีแก๊ปวิทนาถมีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอกเจ้าตัวจบปริญญาตรีด้านวิศวะไฟฟ้า และปริญญาโทฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ พ่วงปริญญาโทอีกใบ Management Science ที่ London School of Economic and Political Science LSE และทำงานด้านไฟแนนซ์ที่อังกฤษ ก่อนจะกลับมาบริหารธุรกิจของครอบครัว ล่าสุดแก๊ปวิทนาถคุกเข่าขอแต่งงานกับเบนซ์ปุณยาพรพูนพิพัฒน์ดาราสาวที่ฝรั่งเศส